สาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมัน เฮฮา
ฮาลี่ฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองเคียฟประเทศเยอรมนีเช่นเคยค่ะ วันนี้ได้คะน้ามานะคะ แต่คะน้าไม่สดเนาะออกไปทางเหี่ยวๆนะคะ <laughs> แล้วก็ได้หมูกรอบมาเนาะนี่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นหมูกรอบซะทีเดียวนะคะ เราต้องเอามาอุ่นก่อนเนาะนี่เขาก็จะมีวิธีบอกนะว่าทำยังไงได้บ้างที่จะให้เป็นหมูกรอบนะ ส่วนของเรามีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ก็จะเอามาทอดใส่หม้อแบบนี้เนาะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเนาะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ
พอลงทอดสักพักนะคะ เราต้องรีบปิดฝาเลยนะคะ เพราะน้ำมันจะกระเด็นนะคะทุกคน น้องกระเด็นแรงมากนะคะ ดูควันสิ คือแบบโอ้โห น่ากลัว พักน้องไว้ก่อนนะคะ มาจัดการกับน้องคะน้าเรานะคะ นี่ค่ะ สภาพคะน้านะคะ ก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ทำยังไงได้นะคะ ความอยากกินนะคะ ก็จำเป็นต้องซื้อนะ นี่ แล้วก็มาซ่อมนะคะ เอาที่แข็งๆออกเนาะ จากนั้นเราก็ไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็เอามาหั่นแบบนี้นะคะ เราชอบหั่นประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็มาตำพริกค่ะ เพื่อจะไปผัดเนาะ เราชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูหมูกรอบกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนี่ค่ะ หน้าตาหมูกรอบของเรา ทอดนานไปหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ค่ะ ข้างในก็ยังดูดีพอไปวัดไปวาได้อยู่เด้อทุกคนเด้อ วิจารณ์ติชมได้นะคะ แต่อย่าแรงเนาะ เดี๋ยวเสียใจ ซอย แต่ร้อนมากนะคะทุกคน <laughs> ร้อนมากค่ะ ต้องค่อยๆซอยนะคะ แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กอีกทีหนึ่งค่ะ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะมาทอดไข่ดาวในหม้อทอดนะคะ เพราะว่าน้ำมันยังร้อนอยู่เนาะ นี่ค่ะ ลองดูนะคะ เกิดมายังไม่ได้ทอดใส่หม้อแบบนี้เลยนะคะ เคยทอดแต่ใส่กระทะเนาะ เราชอบกินให้มันกินเกรียมเนาะ มันก็ได้อยู่นะคะทุกคนนี่ บางคนที่เขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ถูกใจนะ แต่ของเราคือผ่านนะคะ หม้อทอดใส่หม้อนี้นะ พักน้องไว้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ มาจ้ะ มาผัดกันเลย น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมเด้อ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่พริกที่โขลกไว้นะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดๆให้เขาเข้ากันสักหน่อยเนาะ ให้มีกลิ่นพริกกับกระเทียมฉุนไปทั่วห้องครัวเลย นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูกรอบที่เราหั่นไว้ ผัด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 สักพักหนึ่งเราก็ใส่คะน้าที่หั่นไว้ด้วยนะ นี่มาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว สูตรสาวญ้อเมืองสกลไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เป็นสูตรกะนะคะ นี่แล้วก็ใส่ซอสเห็ดหอมเนาะ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพิ่มสีสันความสวยงาม ตามด้วยน้ำล้างครกที่โขลกพริกไว้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้คะน้าสุกเป็นอันเสร็จนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ นี่คือเมนูคะน้าหมูกรอบสไตล์สาวญ้อเมืองสกลค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขายได้ไหมคะทุกคน มีใครจะซื้อบ้าง นี่ค่ะ หมุน 360 องศาไปเลยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน มาเด้อ มากินนำกันจ้า ก่อนที่จะลงมือรับประทานนะคะ เราก็ต้องให้เจ้าที่ก่อนนะคะ นั่นก็คือไอ้บ่าวนั่นเองค่ะ ให้ไอ้บ่าวชิมก่อนเนาะ เป็นยังไงบ้างอ้าย ใช้ได้บ่ คิดนานแท้ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะหลักฐาน แก้เผ็ดด้วยลำไยเนาะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ